ที่เคารพ ดิฉันนางสาวกิตติ์ธัญญา วาจาดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี เขตเลือกตั้งที่สาม พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องนำมาปรึกษาหารือท่านประธานทั้งหมดสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการร้องขอก่อสร้างหอประชุมใหม่ ของอำเภอวารินชำราบ ดิฉันได้รับความร้องขอมาจากท่าน นายกเอ่อขอประทานภัยค่ะ ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอวารินชำราบ คือท่านกำนันสมชายปัฏฐาวร ท่านได้ขอเรื่องการก่อสร้างหอประชุมอำเภอหลังใหม่ แทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากได้มีการก่อสร้างหอประชุมหลังเก่ามาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่ง ได้ใช้งานมาทั้งหมด สี่สิบสาม ปี ระยะเวลาผ่านไป อำเภอวารินชำราบเป็นอำเภอที่ เจริญรวดเร็วมาก และรับรองการเอ่อรองรับการขยายตัวของผู้มาใช้บริการ ทำให้การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือการใช้งานนั้นไม่พอเพียงสำหรับจำนวนประชาชนที่มาใช้บริการ ดังนั้นดิฉันจึง ปรึกษาหารือต่อท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองท้องถิ่นได้เข้ามาดูแลและได้โปรดจัดสรรงบประมาณเพื่อได้รับการก่อสร้างหอประชุมหลังใหม่ของอำเภอวารินชำราบ เรื่องที่สองขอไฟฟ้าส่องสว่างถนนทางหลวงหมายเลขสองสองหนึ่งสามเส้นทางนาสวงนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ของอำเภอนาเยียที่ได้ใช้บริการตรงนี้ อยากได้ไฟฟ้าส่องสว่างในถนนเส้นนี้กราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับ